สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะหมอโอ
สวัสดีค่ะหมอแคท
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าอินทนิลคลินิกกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะหมอโอกับหมอแคทก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ ในหัวข้ออะไรนะคะหมอแคท
เกี่ยวกับครอบแก้วค่ะ
ค่ะ การครอบแก้วเป็นยังไงคะ
ครอบแก้วนะคะเราก็ใช้แก้วนะคะในการ
แก้ว
cupping แล้วเราก็ใช้ไฟนะคะลนเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางไว้บนปูนผิวหนังเพื่อให้เกิดการสูญญากาศแล้วก็ดูดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
5-10 นาทีนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็นำแก้วออกจากบริเวณผิวหนังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดูได้ว่าสีของบริเวณผิวหนังเนี่ยที่เราครอบแก้วไปเนี่ยเป็นสีอย่างไรบ้างสามารถบ่งบอกโรคได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเรามีคนไข้นะคะเป็นเคสให้เราได้ทำการอัดวิดีโอนะคะโดยเคสในวันนี้เราได้ขออนุญาตจากคนไข้แล้วนะคะในการอัดคลิปเดี๋ยวตามเข้ามาดูด้านในกันเลยนะคะ ค่ะเราก็มาชมสาธิตการครอบแก้วกันนะคะ คนไข้นะคะก็จะนอนในท่านอนคว่ำนะคะ แล้วคุณหมอก็จะลงน้ำมันที่บริเวณผิวหนังนะคะ อาจจะเป็น baby oil หรือว่าน้ำมันงาสกัดเย็นพวกนี้ก็ได้ ค่ะ นะคะ ครอบแก้วนะคะก็จะมี3ชนิดนะคะ เดี๋ยว อันที่1นะคะ หมอแคทจะสาธิตการครอบแก้วที่เรียกว่าสันก้วนนะคะ ก็คือการครอบแก้วนะคะ แล้วก็ดึงออกค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหมอแคททำให้ดู ค่ะ ครอบแล้วก็ดึงออกนะคะ ค่ะ ครอบแล้วก็ดึงออกนะคะ เรียกว่าสันก้วนนะคะ ค่ะ ซึ่งการครอบแก้วเนี่ยจะใช้วิธีไหนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหมอค่ะ ในการที่จะเลือกวิธีการครอบนะคะ นี่ก็จะเป็นชนิดแรกค่ะ สันก้วนนะคะ ครอบแล้วดึงออกค่ะ นะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นโจก้วนค่ะ ก็คือการครอบแก้วแล้วก็ลาก นะคะ ครอบแก้วแล้วก็ลากไปตามเส้นลมปราณบริเวณ ผิวหนังด้านหลังนะคะ ครอบแล้วก็ลาก ค่ะ แบบนี้นะคะ คนไข้จะรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลาย ค่ะ เหมือนโดนนวดค่ะ นี่จะเป็นโจกวน ค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นหลิวก้วนค่ะ ก็คือการครอบแก้วแล้วก็คาแก้วไว้ค่ะ ที่ด้านหลังนะคะ ปกติแล้วเราก็จะ หลิวก้วนหรือว่าครอบแก้วแบบคาแก้วไว้นะคะ จะทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ แบบนี้นะคะ ข้อควรระวังหลังการครอบแก้วมีอะไรบ้างคะหมอแคท
ค่ะหลังครอบแก้วนะคะเราก็ไม่ควรที่จะโดนความเย็นนะคะหรือว่าอาบน้ำนะคะหลังครอบแก้วเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงค่ะเพื่อที่จะไม่ให้พวกความเย็นเนี่ยเข้าไปทางรูขุมขนนะคะที่กำลังเปิดอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ แสดงว่าหลังจากครอบแก้วรูขุมขนเราจะเปิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรจะโดนความเย็น ไม่ควรจะอาบน้ำทันทีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ หลังจากครอบแก้วทิ้งไว้ 10 นาทีใช่ไหมคะหมอแคท เราก็เอาแก้วออกเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่เห็นหมอแคทคะ รอยจากการครอบแก้วแต่ละรอยที่มันสีแตกต่างกันเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากแต่ละจุดนะคะของอวัยวะภายในเนี่ยมันเกิดการมีติดขัดค้างๆอย่างตรงนี้นะคะจุดนี้
อืม อืม
นะคะจะมีความร้อนคู่กับการเลือดคั่งอยู่นะคะตรงบริเวณนี้ชายสีจะเข้มนะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการพองของอวัยวะนะคะสีก็เลยจะซีดแล้วก็อ่อนมองไม่เห็น
ค่ะ สีจะเข้ม อืม ค่ะ
นะคะส่วนรอยตรงนี้เนี่ยเป็นสีของอวัยวะที่ทำงานปกตินะคะจะเป็นสีชมพูละเลื่อนะคะตรง
ค่ะ อืม ค่ะ
นี้ก็จะมีการปวดนะคะเป็นสี แดงเข้มนะคะ
ค่ะ
ออกไปทางม่วงๆนิดหน่อยนะคะเป็นเกิดการเลือดคั่งบริเวณนี้2จุด
อืม คนไข้ปวดช่วงไหล่ใช่ไหมคะ
นะคะ
อ๋อ ค่ะ จริงๆด้วย
แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะที่เป็น สีออกม่วงๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเกิดจากความเย็นในร่างกายนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือถ้าคนไข้เนี่ยมีอาการหลังครอบแก้วเสร็จแล้วเนี่ยถอดแก้วมาปุ๊บเกิดการคันนะคะคนไข้ก็จะมีความชื้นแล้วก็มีลมภายในร่างกายเยอะนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเราทำเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทำได้1ครั้ง
อืม
นะคะเราก็จะมาทำได้เรื่อยๆสีของ อวัยวะตรงนี้นะคะก็จะมีการ ทำให้เกิดการสีที่ดีขึ้นนะคะจะเป็นสีชมพูละเลื่อทั้งหลังนะคะ
ค่ะรอยนี้จะหายเองภายในกี่วันคะหมอแคท
จะหายเองภายใน 3-5 วันนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็หลังครอบแก้วนะคะก็ ข้อควรระวังคือไม่ให้โดนความเย็นเป่าที่บริเวณหลังนะคะแล้วก็งดอาบน้ำประมาณ
อืม
1-2 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะก็คือหลังครอบแก้ว 2-3 ชั่วโมงสามารถอาบน้ำได้ตามปกติแล้วก็ห้ามกินของเย็นด้วยใช่ไหมคะหมอแคท
ใช่ค่ะเพราะว่ารูขุมขนเนี่ยมันเกิดการเปิดแล้วก็ขับของเสียออกมาทางรูขุมขนออกมาค่ะ
งดน้ำเย็น ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาสาธิตการครอบแก้วให้ท่านผู้ชมฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะอยากเข้ามารับบริการก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะคลินิกเราเปิดวันไหนบ้างนะคะหมอแคท
เปิดวันอาทิตย์นะคะถึงวันอังคารนะคะเวลา 8:30 ถึง 4:30 นะคะหมอโอ
ค่ะคลินิกเรานะคะก็ตั้งอยู่ภายในวิทยาลัยนครราชสีมานะคะเราบริหารจัดการโดยภายใต้คณะสหเวชศาสตร์สาขาการแพทย์แผนจีนค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถาม inbox เข้ามาได้นะคะที่อยู่ตามที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถนัดโทรจองคิวได้เลยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ